สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับ เดี๋ยวผมจะพามาฟังเสียงท่อคันนี้ เดก้าคันนี้เดี๋ยวรีวิวให้ดู เขาบอกทำเองเลย นี่เจ้าของ น้องจ่าคนหล่อ ได้ข่าวว่าทำเองใช่ไหมท่อ
ครับ
ลงทุนเท่าไหร่เนี่ยท่อเนี่ย
800
800เฮ้ย ลงทุน800นี่ซื้ออะไรบ้าง
ซื้อได้เหล็ก
ไหนนะ
มาเส้นหนึ่ง
เอาอยู่บนนั้นฟังเสียงก่อนเดี๋ยว เอาเบิ้ลคันเร่งก่อน เอามาอีก นี่ครับ ซื้อตัวไหนบ้าง
เหล็กเส้นหนึ่ง
อ๋อเส้นนี้
ครับอันนี้
เส้นหนึ่งยาว6 เมตร
ครับอันนี้ก็ตัวเก่าตัดตัวเก่าทิ้ง
อ๋อ เอามาต่อตรงเราเอามาต่อตรงอย่างเดียว
ครับ
จะออกมา ไหนล่ะ ท่อพักล่ะ
ของหัก
ท่อพักของใครเนี่ย
ของหัก
ฮะท่อพัก
ครับ
ตัวนี้ของมากับรถ
พอซื้ออีก
ซื้อเท่าไหร่เนี่ย
2,200
2,200แต่ก่อน
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นมันยังไม่ดังใช่ไหม แล้ว ไอตอนที่มันมาดังเนี่ยก็คือลงทุนทั้งหมด
800
800 บาทโอ้โห นี่ครับออกมาครับ ออกมาจากเครื่อง มานี่ ท่อนนี้ครับท่อนนี้ ขึ้นไปไหนล่ะ ขึ้นมานี่บ่จ้า
แม่ครับ ขึ้นมา
อ๋อขึ้นมานี่ขึ้นมาท่อนนี้ครับผม แล้วก็ไล่ยาวไป โค้งอยู่ด้านหน้าครับโค้งกลับมาครับ โค้งกลับมานี่ ไปตรงโน้นมุดลงล่าง ตรงนี้แหละครับ โอ้โห แฟน ตัวนี้ปลายซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
เอาบอกว่าจะ12อยู่ไปแหลกก็เสียพัน
อ๋อเอาปลายเดิมเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยว12 นิ้ว ไปแลกกับเท่าแก่ครับ ก็ได้ปลายแฝด3ตัวนี้มา ตัวนี้3 นิ้วใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยครับ
ท่อแฝด3ป่องหนึ่งเนี่ย3 นิ้ว3ป่อง เสียงเพราะมาก โอ้โหนี่สุดยอดเลย ลงทุน800 บาทครับ เดี๋ยวฟังเสียงดู เป็นไงครับ สุดแจ่มเลย คันนี้ เอาเด็กมันไว้ไหมวันนี้ ไม่มี จริงหรือเปล่าเอาซ่อนไว้ตรงไหนเอ่ย น้องโอ้โห โอ้โห เฮ้ยซ่อนอะไรไว้หลังเบาะ ซ่อนอะไรไว้หลังเบาะเนี่ย โอ้โหครับ ชุดเครื่องเสียงครับ ติดมาเท่าไหร่เนี่ย
20,000ติดหลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว 20,000 20,000เองนะ
ครับ
ลำโพงกี่ดอก
เบส2ปาก12
เบสปาก12 2 ดอก
2 ดอก รายการเสียงกลาง
มี power 2ตัวใช่ไหม
ครับ
โอ้โหครับนี่ ขออนุญาตขึ้นไปสำรวจนิดนึง ข้างบนนี่นอนได้เลยนี่นอนบนนี้ได้เลยตัวนี้เป็นเบาะเก่าครับ นี่เปิดขึ้นมาก็จะเป็นชุดตู้ลำโพง โอ้ อลังการงานสร้างครับ power 2ตัว ขับเบส1ตัวกลางแหลมอีก1ตัว โอ้โหเนี่ยในภายในรถครับ สะอาดสะอ้านครับ แอร์เย็นฉ่ำเลย
เยอะอยู่
สาวสาว สาวๆเห็นแล้วแบบ อยากจะมานั่งเหลือเกิน มีแฟนหรือยัง
นี่ครับ
มีแล้ว ปกติเขาจะบอกว่าไม่มีนะ นี่แสดงว่าโกหกไม่เป็นครับ
มันติดตามเสียอยู่อยากมาเขาไปเบิ่งเห็น
ฮะ
มันติดตามเสียอยู่
อ๋อเขาติดตามอยู่
ครับ
<laughs> กลัวเขาเข้าไปเจอ
ครับ
<laughs> โอ้ อย่างนี้ก็แสดงว่าลึกๆในใจเนี่ยอยากจะโกหกอยู่ด้วยเนี่ย <laughs> อันนี้ได้ต่อสายไหมเนี่ย
รอครับ
ไหนลองเปิดดูสิ โอ้ ตกใจหมดเลยครับมีตุ๊กตาตัวหนึ่งนั่งเฝ้าเอาไว้กลัวคนมาขโมยครับ อ่ะโอเค จบไปครับสำหรับ เจ้าท่อดังคันนี้ เดก้าสีขาวครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับน้องจ่าสวัสดีครับ